ครับอันดับแรกนะครับ วาล์วตัวนี้คือวาล์วลมนะครับเราต้องปิดวาล์วก่อนอันดับแรกนะครับ แล้วก็หันนี้ก่อน ดึงตัวนี้ออกมานะครับไอ้ตัวนี้เวลาอย่างเงี้ยครับ ดึงออก ดึงออกแล้วเสียบลมเราต้องคลายก่อนนะครับคลายออกมาให้สุดแล้วทีนี้เอาท่อลมเสียบก่อน หันมา เราเสียบลมเสร็จเรียบร้อยเราดึงตัวนี้ออกมาแล้วต้องคลายนะครับคลายมาให้สุด คลายสุดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็เปิดวาล์วตัวนี้ นะครับ เราเปิดวาล์วเสร็จค่อยๆขันเข้าไป สังเกตที่เข็มนะครับเราขันไปเรื่อยๆขันค่อยๆขันนะครับเพราะพอตึงมือต้อง ขันทีละนิดนะครับตอนนี้ตึงมือแล้ว เข็มนี้กระดิก นะครับเราขันเข้าไป ให้เข็มกระดิก อ่าเริ่มมาแล้วครับดีเซลไม่สมควรเกินเลขที่ยี่สิบนะครับดีเซล ประมาณเลขที่ยี่สิบก็พอนะครับ แค่นี้พอตัวนี้เราก็เปิดไว้ตลอด ฝั่งนี้จะขึ้นเท่ากันสองฝั่ง หลังจากเราตั้ง เสร็จเรียบร้อยตั้งลมเสร็จเรียบร้อย ปิดวาล์วตัวนี้ นะครับ แล้วก็ถอดออก อ้าวทีนี้ติดเครื่อง เราติดเครื่อง สูญญากาศในนี้จะทำงานเองหมดทุกอย่างทำงานเอง พร้อม นะครับ หลังจากที่เราล้างตัวนี้ไปแล้วเนี่ย เราจะดูจาก เกจตัวนี้ ลมจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าลดสุดแล้วเนี่ยน้ำยาในนี้จะเหลือประมาณขนาดนี้ เวลาเราเติมเติมประมาณแค่นี้พอ นะครับ ลมหมดจะเหลือประมาณขนาดนี้น้ำยา ใช้เวลาประมาณสามสิบกว่านาที ในนี้ น้ำยาก็เกือบหมดละนะครับ เราก็ล้างไปเรื่อยๆอย่างนี้ล้างจนกว่า เสียงเครื่องยนต์เปลี่ยนเสียงเครื่องยนต์เงียบ แล้วเราไปเร่งเร่งดูที่ท่อไอเสียว่าควันดำหายหรือไม่ นะครับ อันนี้ก็คือเครื่องมือตัวนี้มันสะดวกสบายตรงที่ว่าเราล้างได้ทั้งเบนซินและดีเซล ไม่หมดทุกรุ่นนะครับ อย่างเกียร์เนี่ยเกียร์ รถเกียร์ดีเซลเนี่ย ตัวนี้ล้างไม่ติดแน่นอน ดันยังไงก็ไม่ติดนะครับ เกียร์เนี่ยหลีกเลี่ยงแล้วก็เชฟ ตัวใหม่ จะมีปัญหาค่อนข้างจะ แรงดันไม่ถึง ดันยังไงก็ไม่ถึงคือมันแตกต่างกับเหมือนกับปั๊มติ๊กที่ดัน ครับ วิธีการล้างก็คือง่ายๆแค่นี้เองแต่ถามว่าได้ผลไหมเรากล้ารับประกันว่าได้ผล เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกคัน ถ้าทำตามขั้นตอน นะครับควันดำเนี่ยหายไป เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แน่นอน หลายคันที่อย่างนาวาร่าหรือ อีซูซุที่มีปัญหาเยอะๆเนี่ย เราใช้ระบบนี้หายหมดควันดำ การเร่งดีแล้วประหยัดน้ำมันอีกต่างหาก ตรงนี้ครับ อยู่ที่น้ำยาที่ส่วนผสมออกมาเนี่ย มันจะได้ผลขนาดไหนอยู่ที่น้ำยา น้ำยาที่ล้างหัวฉีดเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดในการล้างหัวฉีด บวกกับประสบการณ์ภาคสนาม ที่เราทำ เนี่ย ถามว่าได้ผลหรือไม่อยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะครับเราต้อง ฟังเสียงเครื่อง ว่าเสียงเครื่องยนต์เป็นยังไงวัดดูว่า แหวนหัวฉีดรั่วหรือไม่ก็คือดูด้วยตาเปล่าเช่น ดึงเหล็กวัดน้ำมันเครื่อง เหล็กวัดน้ำมันเครื่องตัวนี้ ถ้าแหวนหัวฉีดรั่วจะมีควันขาวออก มันจะออกไม่ต่อเนื่องนะครับ จะออกหายออกหายอันนั้นแหละคือแหวนหัวฉีดรั่ว หรือ ดึงท่อหายใจจากฝาครอบวาล์วมาดูยิ่งง่ายเลย ท่อหายใจที่เข้าท่ออากาศอ่ะ อ่าอยู่ข้างล่างรุ่นนี้อยู่ข้างล่าง ตัวนั้นอ่ะควันขาวจะออกหายออกหายออกหายนั่นก็คือแหวนหัวฉีดรั่ว นะครับ คือเราล้างไปแล้ว ควันดำหายแน่นอนแต่แหวนหัวฉีดยังรั่วเหมือนเดิม เราใช้ไม่นานมันก็กลับมาเป็นอย่างเดิม นะครับ ตอนนี้ ได้เข้าใจคำอธิบายหรือยังครับ
เข้าใจครับผม
แล้วต่อ ต่อไปกลับไปเราต้องปรับปรุง แก้ไขนะ
ครับผม
ครับเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ยากไหม
<laughs> อยากไหม
ไม่ยากหรอกครับผม
ยากไหม ไม่ยากอะไรเลยเนี่ยแค่ต่อ
ครับ